ตัวอะไรลูก
ตั้ง
มันกินอะไร
ตั้งกิน
กินอะไรอ่ะ
ปาก
ผัก
เกี้ยวเกี้ยว
เคี้ยว
เคี้ยวอ๋อปากเคี้ยวเคี้ยว
อาโปนี่
เริ่มได้แล้ว อ่ะลูกอ่ะ
อุ้ย
นี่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 
อุ้ย อุ้ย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 
มันตื่นเต้น
ตื่นเต้น
อุ้ย
นั่งตั้ง
กลาง
ตั้ง
กวาง
เริ่มคุณเริ่มไม่กลัวแล้ว
อุ้ยเอ้าเอ้าอุ้ยมันดังโอ้โอ้
มันดังโอ่งโอ่ง
มาแล้วแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมพูดเลย
มาจากไหนอะ
ไม่ใช่ด้วยหรอ
อาโปตื่นเต้นไป
เฮ้ยเต็มตัวกวางเลย
แยกไปทางรู้ว่าน้องนาย
ว้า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 ตั้ง
เอาก็พูดทันไหม
ไปแค่
อุ้ยดังดังดังเกียวมันดังไหนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดัง
กวางเคี้ยวอ่ะลูก
ไปไปอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวหน่อย
เคี้ยวหน่อย
อุ้ยอุ้ยเออเออเออบู
อะไรตื่นเต้นกว่าใครเพื่อนเลยเนี้ย
แต่นี้ตะกี้อยู่นิ่งๆอยู่เลย
กินเลย
อะไรไอ้
เพ่นดูให้เข้าคอนมาเห็นไหม
น้องไม้
ไม่เอา
นี่เออดีบ่อยเกมัน
กูอยากจับเขา
เดี๋ยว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 
ให้แต่ตัวใหญ่เนี่ยนะ
ว้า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 ไอ้เจียว
นาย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 ครับวางไว้ที่เดิม
นี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาอันนี้
อันนี้อันนี้
เอามาเอามา
มาอันนี้เฮ้ยใจ
เอาไปถังมัดนั่นน้องนาย ถังมัด แยกไปถังสองนี่มาถังนี่น้องนายบอกมันแค่ ถังสอง
เอามาอีกเอามาอีก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มาสมัครเป็นคนให้อาหารกวางดีกว่าอาโป
อุ้ย